Hello my friend สูงวัยใช้ชีวิตที่มีความสุขวันนี้เฮียพามากินก๋วยเตี๋ยวที่ได้รางวัลมิชลิน ดูกันก๋วยเตี๋ยว ระดับมิชลินสตาร์5 ปีซ้อนนี่ หน้าตาเป็นยังไง แล้วนะฮะ ร้านก๋วยเตี๋ยว รุ่งเรือง โอเคมาละ นี่จะสั่งเป็น เส้นเล็กแห้ง ก็ ประมาณนี้นะ ก็เป็นลูกชิ้นปลา ก็ หมูถ้วย แล้วก็มีหมูชิ้นใหญ่ๆเหมือนกัน มา ที่ชอบสำหรับร้านนี้สุดนะก็คือ หมูสับ ที่ไหนทำก็ไม่มีเหมือน ทั้งนุ่ม ทั้งหอม ก็ กินพริกไทย ใหญ่มาก จานหนึ่งเป็น ตับล้วน ตายเยอะนะ ทีเด็ดของร้านเนี่ยก็คือหมูสับ หลายคน ถ้าเพิ่งเข้ามาดูอาจจะ สงสัยว่าเอ๊ะ มิชลินคืออะไร ก็เดี๋ยวอ่านเล่าให้ฟังกันแล้วกัน ถามมิชลินแต่ยามิชลินเนี่ย ใช่อันเดียวกันไหม ตอบว่าใช่ คือตัวมิชลินเนี่ย เมื่อก่อนเจ้าของเนี่ย ถ้าเป็นคู่มือเดินทางไงนะ ว่า เดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหน จะเปลี่ยนยาของเขาอ่ะ ตรงไหนมีอะไรมีประมาณนี้นะแล้วก็แนะนำอาหารด้วย ทำครั้งแรกไปปัง ตอนหลังเนี่ยหนังสือแก โอ้โหเราไปทำอย่างอื่นเนี่ยได้ข่าวไปลองหาโต๊ะอะไร การไปเห็นแกก็เลย ซื้อกลับมาทำใหม่ คือการเดินทางไปอ่ะที่ไหนต่างๆของแกแล้วก็ คิดไว้ว่าร้านอาหารร้านเนี่ย เป็นอาหารร้านที่แกแนะนำ ที่ดีใจอ่ะ และกลายเป็นตำราที่มีชื่อเสียงในการเดินทางเพื่อจะแนะนำที่เที่ยวที่กิน สับเด็ดจริง ถ้ามากินร้านนี้ อย่าลืมสั่งนะ หมูสับล้วน ในร้านอยู่ร้านนี้เป็นร้านใหม่นะ เป็นร้านใหม่ ขยายจากตรงฝั่งตรงข้ามมา ร้านนี้นะเป็นมี สามอย่าง มีต้มยำ เล็กแห้งแล้วก็เนี่ย หมูสับล้วน เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูที่ ระดับต้นๆของประเทศไทย อีกร้านหนึ่งคล้ายๆร้านนี้นะ อยู่ซอย49คือร้านแซว น้ำก็อร่อย เมื่อก่อนที่ซื้อไปแล้ว เอาไปแช่ตู้เย็นนะ ชุดนี้ เป็นวุ้นเลย ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ถ้าไปโอเลี้ยงก็โค้ก โอเคแล้วล่ะเดี๋ยวไว้ค่อยคุยอีกที เป็นร้านเก่านะฮะอยู่ตรงข้ามกัน ก๋วยเตี๋ยวเสร็จละ ต่อด้วยไอติม รุ่นกาลาไปเลยนะ เดี๋ยวเจอกันจ้า สวัสดีครับ